จนกระทั่งมาถึงเวลา 01:45 นี้แหละครับ จู่ๆมันก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ร้องไห้เสียงแบบโหยหวนมากๆเป็นเสียงร้องไห้ที่สะอึกสะอื้นครับราวกับว่าเธอนั้นกำลังเสียใจ สวัสดีครับทุกๆคนครับกลับเข้ามาสู่ช่วงหลอนต่างแดนเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในต่างแดนครับอยู่กับผม nuenglc สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์สยองขวัญที่ส่งตรงมาจากสปป.ลาวครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์หลอนของพี่ทหารนายหนึ่งครับที่ประจำการอยู่ที่ไชยบุรีเมืองปากลายภาคเหนือของประเทศลาวนั่นเองจะเป็นอย่างไรและจะหลอนแค่ไหนนั้นก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณที่อยู่ที่สปป.ลาวที่ไชยบุรีเนี่ยได้รู้ด้วยนะครับว่าที่นั่นก็มีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องราวใน EP นี้ครับเป็นประสบการณ์สยองขวัญของพี่ทหารท่านหนึ่งครับเป็นทหารที่ประจำการอยู่ที่สปป.ลาวเลยได้ส่งเรื่องราวความสยองขวัญเข้ามาครับผ่านช่องทางที่ Instagram ส่วนตัวของผมบอกว่าตัวของเขานั้นมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้เองครับ ประสบการณ์ของผู้ชายท่านนี้ที่เจอมาที่สปป.ลาวเนี่ยเรียกได้ว่าสยองขวัญสุดๆเลยแหละครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยเพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากพี่ทหารท่านหนึ่ง ผมขอใช้นามสมมุติว่าคุณเวียงก็แล้วกันครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของพี่ทหารท่านหนึ่งเขาเนี่ยประจำการอยู่ที่ค่ายหนึ่งครับที่ไชยบุรีเมืองปากลายซึ่งเมืองนี้จะตั้งอยู่ทางภาคเหนือของสปป.ลาวครับเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าภูเขาและก็ค่ายของเขาเนี่ยตั้งอยู่ในป่าแห่งหนึ่งครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันตอนที่ไปพบเจอเรื่องราวหลอนๆนั้นเนี่ยไปพบเจอมาตอนที่ ไปประจำการที่กองร้อยแห่งนี้นี่แหละครับซึ่งค่ายทหารที่เขาอยู่เนี่ยมันจะห่างออกไปจากหมู่บ้านประมาณ 7-8 กิโลได้เส้นทางเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นทางทุรกันดารหน่อยเป็นดินแดงถนนคอนกรีตเนี่ยยังไม่มีครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆส่วนใหญ่แล้วครับหมู่บ้านที่อยู่รอบๆค่ายเนี่ยระยะรัศมีไม่ไกลมากเนี่ยจะเป็นบ้านของพวกนายทหารครับที่เขาสร้างเอาไว้ใกล้ๆกับค่ายแห่งนี้ก็จะมีครอบครัวของทหารนี่แหละครับอาศัยอยู่กันห่างกันประมาณ 400-500 เมตรเห็นจะได้แต่ละหลังแต่ละหลังซึ่งสร้างปลูกกันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วมันก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนี่แหละครับที่เป็นเรื่องต้นเหตุของความสยองขวัญที่ตัวของเขานั้นไปพบเจอมา เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเนี่ยเขามีเวรเข้าเฝ้ายามครับเป็นเฝ้ายามกะดึกช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองเห็นจะได้ตำแหน่งของป้อมที่อยู่ประจำการในตอนกลางคืนนะฮะจะอยู่ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยห่างออกไปประมาณ300 เมตรเห็นจะได้ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆครับคุณเวียงเนี่ยก็เดินออกจากค่ายพักแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปยังป้อมแห่งนี้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนผัดเพื่อนอีกคนหนึ่งครับที่เข้าเวรยามอยู่ พอไปถึงเนี่ยก็ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนครับเป็นยังไงบ้างมีเหตุอะไรเกิดขึ้นมีเหตุอะไรแปลกๆหรือเปล่าตอนที่เข้าอยู่ก่อนหน้านี้ เพื่อนก็บอกว่าทุกอย่างปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่คืนนี้เนี่ยยังไงแล้วเองอย่าเพิ่งรีบหลับล่ะข้าคิดว่า มันจะต้องมีเรื่องแปลกๆอย่างแน่นอน ตอนนั้นเนี่ยคุณเวียงก็ถามเพื่อนคนนี้นี่แหละครับถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรวะเองบอกข้าได้ไหม แต่เหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่ยอมบอกครับถามเท่าไหร่มันก็ไม่บอกมันพูดแค่ว่าเอออยู่ไปเถอะเดี๋ยวเองก็รู้เองแหละ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนมันก็เดินหนีไปครับโดยที่ไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับเขาเลยพอหลังจากที่รับผัดเปลี่ยนต่อกับเพื่อนเสร็จปุ๊บ ก็เข้าเวรยามไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับตอนนั้นเวลาประมาณ 01:45 น.ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้เห็น หรือมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งมาถึงเวลา 01:45 นี้แหละครับ จู่ๆมันก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ร้องไห้เสียงแบบโหยหวนมากๆเป็นเสียงร้องไห้ที่สะอึกสะอื้นครับราวกับว่าเธอนั้นกำลังเสียใจ เธอเนี่ยร้องห่มร้องไห้เสียงดังเป็นระยะเวลานานพอสมควรครับด้วยความที่ว่าจุดที่ป้อมยามตั้งอยู่เนี่ย มันเป็นกลางป่ากลางเขากลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันเงียบมากๆเสียงนกเสียงอะไรร้องขึ้นมา มันก็จะได้ยินชัดเป็นพิเศษ รวมถึงเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนี้ด้วยครับ ตอนที่ได้ยินเนี่ย คุณเวียงบอกว่าเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆเพราะว่าไม่คิดว่าช่วงเวลา ตีหนึ่ง กว่าๆนี้ มันจะมีคนมาร้องไห้กลางดึก สักพักไม่นานครับ ก็เห็นว่ามีพลทหารประมาณ 2-3 คนเนี่ย เดินออกมาจากค่าย ตอนนั้นเนี่ยตัวของเขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาเลยครับที่เห็นว่ามีทหาร2คนเนี่ยเดินออกมา ก็เลยถามทหาร2คนนี้ครับว่าเฮ้ยจะไปไหนกันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้พวกเองจะเดินไปไหนกัน ปรากฏว่าทหาร2คนนี้บอกว่า พอดีว่านายเนี่ยแจ้งพวกเรามาว่าให้ไปดูที่บ้านหลังหนึ่งหน่อยมันมีคนเสียชีวิต ปรากฏว่าก็ถามดูครับว่าเป็นบ้านหลังไหนอะไรยังไงวะ พลทหาร 2-3 คนนี้ครับก็บอกว่าก็บ้านหลังนั้นไงพี่ถัดจากป้อมพี่ไปประมาณ300เมตรนั่นแหละ ตอนนั้นเนี่ยเขาถึงกับขนลุกเลยครับ เมื่อรู้ว่าเสียงผู้หญิงร้องไห้เนี่ย มันดังมาจากบ้านหลังนั้นเพราะว่ามีคนเสียชีวิตในบ้าน พลทหาร 2-3 คนที่เดินออกมาเนี่ยก็ถามตัวของคุณเวียงครับว่าจะไปด้วยกันไหมเขาขอความช่วยเหลือ คุณเวียงก็บอกว่าเดี๋ยวผมตามไปก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมเฝ้าเวรยามอยู่เดี๋ยวออกจากเวรยามแล้วจะมุ่งหน้าไปหาที่บ้านหลังนั้นทันที หลังจากนั้นครับคุณเวียงก็เฝ้ารอเวลาให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมาเปลี่ยนผัด หลังจากที่เพื่อนเปลี่ยนผัดเสร็จเขาก็รีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นทันทีเหมือนเพื่อนจะสังเกตได้ครับว่าวันนี้เนี่ยคุณเวียงมีท่าทีที่แปลกไปก็เลยถามประมาณว่าจะรีบไปไหนว่าวันนี้ คุณเวียงก็เล่าให้ฟังครับว่ามีพลทหารประมาณ 2-3 คนเนี่ยเขาบอกว่ามีบ้านตรงนู้นที่ถัดจากป้อมเราไปประมาณ300เมตรเนี่ยมีคนเสียชีวิตพอเพื่อนได้ยินเช่นนั้นครับเพื่อนก็บอกว่าเออรีบไปรีบไปรีบไปไม่กวนแล้ว ตอนนั้นเนี่ยคุณเวียงก็มุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นด้วยความสงสัยครับเสียงร้องที่ได้ยินเนี่ย หวังว่ามันคงจะไม่ใช่เสียงของผู้เสียชีวิตคนที่พลทหาร2คนนั้นบอก เดินไปเนี่ยก็สงสัยเก็บคิดไปเรื่อยครับว่าถ้าเกิดว่าไปถึงที่บ้านหลังนั้นแล้ว ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงขึ้นมา เสียงที่ได้ยินนั้นอาจจะเป็นเสียงของเธอก็ได้ แต่ความสงสัยนี้ก็ต้องถูกคลายไปครับ เพราะว่าไปถึงเนี่ยไปเห็นแล้วล่ะครับว่ามีพลทหาร 2-3 คนเมื่อกี้ที่เดินมากับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันจัดการศพอย่างดีศพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าสีขาวแล้วครับข้างๆศพเนี่ยมีภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่งร้องห่มร้องไห้ เขานั้นถึงกับโล่งใจเลยครับเมื่อรู้ว่าเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ได้ยินตอนกลางคืนนั้น มันคือเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตที่นั่งร้องไห้เพราะว่าสามีเนี่ยจากเธอไป เขานั้นก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาครับว่า อย่างน้อยเสียงที่ได้ยินตอนเราเฝ้ายามเมื่อสักครู่นี้ มันก็ไม่ใช่เสียงผีว่ะตอนนั้นก็ถามพลทหารว่า ใครที่เสียชีวิตขอดูหน้าหน่อยได้ไหม ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็ห้ามไว้ครับบอกว่าเขาห่อผ้าแล้วมันแกะยากอย่าดูเลยอย่าดูเลยภาพคนตายเดี๋ยวมันติดตา เขาเองก็เลยไม่เป็นไรครับไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยการเคลื่อนย้ายศพครับจากในบ้านเนี่ยออกมาไว้หน้าบ้านครับก็พอได้พูดคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตคนนี้ได้คร่าวๆครับว่าบ้านหลังนี้ที่เขาอยู่กันเนี่ยอยู่กัน2คนครับมีภรรยาแล้วก็สามีซึ่งสามีเนี่ยก็เสียชีวิตนอนอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละ วันนั้นเนี่ยภรรยากลับมาถึงช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่ง กว่าๆกลับมาถึงก็เห็นว่าสามีของเธอ กลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปแล้วพบว่าสามีของตนเองนั้น ผูกคอด้วยผ้าขาวม้าอยู่กับคือกับคานของบ้านตรงพื้นเนี่ยมีขวดเหล้าเหมือนกับเป็นขวดเหล้าขาวหรือขวดเหล้าอะไรบางอย่างเนี่ย ตั้งเอาไว้อยู่ พอเธอได้เห็นเช่นนั้นครับ ถึงกับเสียอกเสียใจก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็เลยมีการโทรเข้ามาที่กรมทหารของเขานั่นแหละครับที่ว่ามีพลทหาร 2-3 คนเนี่ยเดินออกมาช่วยหลังจากนั้นไม่นานครับภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พูดประมาณว่าพี่พอดีว่าหนูจองโลงศพไว้กับร้านโลงศพร้านนึงแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีรถมาส่งเพราะว่าตอนนี้มันกลางคืนหนูอยากให้พวกพี่เนี่ยขับรถไปเอาโลงศพมาให้หน่อยได้ไหม ตัวของคุณเวียงเองเนี่ยก็รีบตอบตกลงครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะอาสาขับรถไปเอาโลงศพมาให้ก็มีการถามชาวบ้านกับพลทหารที่มาตอนนั้นแหละครับว่ามีใครจะไปด้วยไหม ปรากฏว่าก็ไปกันอีก2คนครับรวมกับตัวคุณเวียงด้วยก็เป็น3คนขับรถออกจากบ้านหลังนี้ที่อยู่ไม่ไกลจากค่ายทหารเนี่ยออกไปเพื่อที่จะไปเอาโลงศพมาให้เขานั่นแหละครับก็ขับไปบนเส้นทางที่มันทุรกันดารกลางค่ำกลางคืนเนี่ยทำความเร็วไม่ได้เลยครับมันเป็นถนนที่บางช่วงเนี่ยมีหลุมไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้ก็ขับกันไป3คนครับด้วยความมืดมีเพียงแค่แสงไฟหน้ารถนั่นแหละครับที่พอจะส่องทางเห็นว่าเป็นทางโค้งเป็นทางนู่นทางนี่อะไรไป พอขับมาถึงที่ร้านขายโลงศพครับ เจ้าของร้านเนี่ยแกก็เปิดประตูต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็บอกให้พวกเขาทั้ง3คนนี้เนี่ยเดินตามเข้ามาในระหว่างที่เดินไปครับบรรยากาศของร้านโลงศพเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยโลงศพสองข้างทางเลยสูงประมาณ 3-4 โลงเนี่ยตั้งซ้อนๆกันเรียกได้ว่ามาช่วงเวลากลางคืนเนี่ยยิ่งหลอนไปใหญ่เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะรู้สึกกลัวบ้างไหม ในระหว่างที่เดินเดินอยู่ครับเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่านู่นโลงที่จะเอาอยู่ตรงนู้นไปเอามาเลยหยิบเลยทั้ง3คนนี้ก็เลยเดินตรงไปที่โลงนั้นครับตามที่เจ้าของร้านเนี่ยชี้บอก ก็กำลังเล็งกันดูครับว่าใครจะอุ้มหัวใครจะอุ้มท้ายสักพักหนึ่งครับมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ40ปีเห็นจะได้เดินเข้ามาครับบอกว่าพี่เดี๋ยวผมช่วยยกด้วยครับก็เลยมีการจัดคิวกันครับว่าเดี๋ยวคุณเวียงจะหิ้วหน้าอีกคนนึงหิ้วหลังอีกคนนึงหิ้วซ้ายคนนึงหิ้วขวาก็พอดีครับ4คน4มุมพอดี4คนนี้ก็ช่วยกันอุ้มโลงนี้เดินออกมาจากร้านเพื่อมาใส่ในรถครับหลังจากยกโลงเนี่ยขึ้นรถเสร็จปุ๊บครับชายคนที่มาช่วยพวกเขาหิ้วโลงขึ้นรถเนี่ยครับบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะอาสาไปส่งโลงนี้ด้วยครับคุณเวียงเนี่ยก็ถามว่าเอาแล้วพี่จะกลับมาที่ร้านยังไงแต่ชายคนนั้นเนี่ยไม่พูดไม่จาอะไรครับชายคนนี้เนี่ยก็เดินฝ่าวงล้อมของทุกคนไปนั่งจับโลงศพที่ตั้งอยู่ในรถนั้นอยู่คนเดียวครับคุณเวียงกับเพื่อนอีก2คนเนี่ยถึงกับงงเหมือนกันครับถามก็ไม่ยอมตอบจู่ๆจะอาสาไปส่งอีกก็คุยกันเล่นๆกับพลทหารอีก2คนครับว่าแล้วเขาเป็นพนักงานที่ร้านเนี่ยติดรถพวกเราไปแล้วเขาจะกลับมายังไงปรากฏว่าทหาร2คนนั้นที่มาด้วยกันก็บอกว่าช่างเขาเถอะพี่เขาอยากไปก็ไปเถอะปล่อยเขาไป หลังจากนั้นเนี่ยคุณเวียงก็บอกว่าพวกเองนั่งหน้าไปเลยนะเดี๋ยวพี่นั่งหลังประคองลงไปให้กับเขาเอง ตอนนั้นเนี่ยคุณเวียงก็นั่งหลังกระบะครับที่มีโลงศพแล้วก็มีชายคนนั้นที่อาสาจะไปส่งเนี่ยนั่งอยู่ด้วยอีก2คนเนี่ยคนนึงก็ขับครับอีกคนนึงก็นั่งดูทางให้ ขับไปเนี่ยก็ฝ่าเส้นทางที่เป็นดินแดงลุลักลุลังอะไรนี้ เขาเองเนี่ยก็พอจะสังเกตได้ครับว่าชายคนนี้เนี่ยมีลักษณะแปลกๆเหมือนกันว่ะถามก็ไม่ยอมตอบนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ตอบ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็มีการชวนคุยตลอดนะครับแต่ชายคนนี้ก็ถามคำตอบคำเหมือนจะไม่ค่อยเต็มใจที่จะคุยกับเขาเลย พอรถของทุกคนเนี่ยเดินทางมาถึงครับทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันเอาโลงศพที่เพิ่งจะไปเอามาจากร้านเนี่ยออกมาจากท้ายรถครับหลังจากที่เอาโลงออกมาอะไรเสร็จปุ๊บชายคนนั้นที่ติดรถมาด้วยเนี่ยก็หันมาพูดกับตัวของคุณเวียงครับว่า ขอบคุณครับผมไปแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณเวียงก็เห็นว่าชายคนนี้ครับ หันหลัง แล้วก็เดินจากไปในความมืด เขาเองเนี่ยก็สงสัยหนักกว่าเดิมอีกครับ กลางป่ากลางเขาแบบนี้ มันจะกลับยังไงของมันวะ เขาเนี่ยก็มองดูชายคนนั้นเนี่ยค่อยๆเดินไปเดินไปหายเข้าไปในป่าพร้อมกับความมืดครับในตอนนั้นทีนี้เนี่ยก็รอให้สัปเหร่อครับมาทำพิธีเอาโลงเข้าศพอะไรเสร็จปุ๊บทุกคนก็แยกย้ายเพื่อที่ตอนเช้าเนี่ยจะมาจัดเหมือนกับจัดพิธีศพให้กับชายคนนี้กันหลังจากนั้นเนี่ยคุณเวียงก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วครับเพราะว่าญาติๆเดี๋ยวเขาจะมีการมาแต่งศพเหมือนกับว่าจัดแต่งพวกดอกไม้รูปตั้งหน้าศพอะไรต่างๆนี้แหละครับคุณเวียงเนี่ยกับพลทหารที่เหลือเนี่ยก็พากันเดินกลับไปที่ค่ายครับก็ยังคุยกันเลยครับว่าชายคนเมื่อกี้ที่แบบว่าติดรถมาพวกเราเนี่ยแปลกเหมือนกันนะไม่รู้มันกลับไปได้ยังไงไอ้ 2-3 คนนั้นที่เดินมาด้วยก็บอกว่าโอ้ยพี่คิดมากเพราะอาจจะมีญาติอยู่แถวนี้แหละมั้งเขาเองก็คงจะมีญาติแหละก็เลยเดินกลับไปที่ค่ายกันโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรพอตกช่วงเย็นปุ๊บ กลุ่มของคุณเวียงแล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณ 4-5 คนนะครับถูกจัดให้มาช่วยงานศพของชาวบ้านเมื่อคืนนี้ครับแกกับเพื่อนเนี่ยก็เดินพากันเดินไปที่งานพอเดินทางไปถึงที่งานปุ๊บกำลังจะจุดธูปไหว้ที่หน้าโลงศพครับ ก็ชำเลืองไปมองภาพของผู้ตายครับที่ตั้งอยู่ตรงหน้าโลงศพเนี่ย ว่าเป็นใครกันจะดูว่าชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยไม่ทันได้เห็นครับ พอจุดธูปเสร็จปุ๊บพนมมือปั๊บกำลังจะไหว้ขอขมากำลังจะไหว้แบบให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติเงยหน้าขึ้นไปดูรูปที่ตั้งหน้าศพเท่านั้นแหละครับ ถึงกับช็อกเลย เพราะว่ารูปที่ตั้งหน้าศพนั้นครับ มันคือคนเดียวกันกับที่มาช่วยพวกเขา ยกโลงศพจากร้านโลงศพเนี่ย มาไว้ที่บ้านครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นเขาก็แบบขนลุกเลยก็เลยสะกิดเพื่อนอีกคนนึงครับที่นั่งข้างๆกันที่เมื่อคืนมันก็เพิ่งจะไปเอาโลงศพนี้มาด้วยกันเนี่ยสะกิดให้มันดูครับ ปรากฏว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันก็มองรูป แล้วมันก็ตกใจเลยครับมันร้องเสียงดังว่าเฮ้ย ทำให้ทุกคนในงานตอนนั้นเนี่ยตกใจกันหมดเลยครับเพราะว่าเขาร้องเสียงดังมากๆหลังจากปักธูปอะไรเสร็จครับ ตัวของคุณเวียงกับเพื่อนที่ไปตอนนั้นเนี่ยก็พากันไปนั่งฟังพระสวดศพต่อระหว่างสวดอยู่เนี่ยไม่มีใครกล้าเงยขึ้นมามองเลยครับได้แต่ก้มหน้าก้มตาพนมมือรับศีลรับพรอะไรพระไปครับจนกระทั่งจบงานเนี่ยตัวของเขากับเพื่อนๆเนี่ยพากันพูดไม่ออกเลยครับเพราะว่าคนที่ไปช่วยยกโลงเมื่อคืนกับคนที่มาบอกกับคุณเวียงว่าขอบคุณนะ นั่นก็คือคนเดียวกันเลยครับกับคนที่เสียชีวิตเขาเนี่ยบอกว่าจำได้แม่นเลยครับเพราะว่าคุณเวียงนั้น นั่งไปตำแหน่งท้ายรถแล้วก็จับโลงกับชายคนนั้นเนี่ยมาตลอดทางเลยเพื่อนอีกประมาณ 3-4 คนเนี่ยที่มาวันนั้นที่มาช่วยเขายกศพเนี่ยก็บอกว่าชัดเลยพี่ คนนี้แหละที่พวกผมมาถึงก็เห็นแล้วว่าสภาพเนี่ยแบบเชือกโดนรัดคอแบบหน้าบวมเป่งถึงแม้ว่าหน้าเขาจะบวมจากการแบบประสบขึ้นอื่นก็ตามแต่ผมจำรูปพรรณสันฐานเขาได้ว่าต้องเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอนตัวของเวียงเนี่ยบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันแบบเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็ไม่รู้แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย ไม่มีใครกล้าไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยครับ ภาพเนี่ยยังคงติดตามาจนถึงทุกวันนี้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประสบการณ์สยองขวัญของเพื่อนบ้านเราที่สปป.ลาว หลอนไม่แพ้ในไทยเราเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ถ้าใครไม่เจอเนี่ยจะไม่รู้เลยครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ใน EP ต่อๆไปของหลอนต่างแดนเนี่ยรับรองได้ว่าทุกคนจะได้รับชมเรื่องราวความสยองขวัญ ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากประเทศไทยเรานะครับถ้าอยากฟังเรื่องราวหลอนในประเทศไทยเนี่ยช่วงหลอนตามสั่งยังคงมีอยู่นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ใครมีประสบการณ์หลอนๆอยากจะแชร์อยากจะมาถ่ายทอดสามารถส่งเรื่องราวของคุณได้ที่ Facebook nuenglc เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.